สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ครับ ผมคัดเน้นๆมาฝาก ห้า คู่อย่างเช่นเคย คู่แรกครับเป็นทางด้านโรม่าครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านปอร์โต้ คู่ที่สองครับเป็นทางด้านกาตาซารายครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้าน เอ แซด อักมา คู่ที่สามครับเป็นทางด้านโบโดกิมครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้าน เอฟ ซี ทเวนเต้ คู่ที่สี่ครับเป็นทางด้านเรอัลโซเซียดาดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านมินิแลนด์และคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านเรอัลเบติสครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านลาซิ่งแก๊งก่อนจะไปรับชมรับฟังครับฝากกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมครับกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางพวกเราส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียวสามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับตอนนี้ครับผมกำลังจัดกิจกรรมแจกเสื้อกีฬาพรีเมียมกระเป๋านาฬิกาลำโพงและอื่นๆอีกมากมายครับให้กับสมาชิกภายในกลุ่มใครสนใจเข้ากลุ่มครับคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นศึกยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดที่สองครับคู่ระหว่างทางด้านโรม่าครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านปอร์โตคู่นี้ครับเตะกันตอนเที่ยงคืน สี่สิบห้า ครับที่สนามสตาดิโอนโอลิมปิโกแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อ ศูนย์จุดห้า คู่นี้ครับนัดที่แล้วครับเป็นทางด้านปอร์โต้ครับเปิดบ้านยันเสมอมาแบบสุดมันครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งวันนี้ครับโรม่าครับมาในแผน สาม ห้า สอง ครับมีทางด้านโซมูรูดอฟครับกับซูเล่ครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ส่วนด้านปอร์โต้ครับมาในแผน สาม สี่ สาม ครับมีทางด้านเดนิสคูครับแอนโทนีครับและก็โรลิโก้ครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านโรม่าครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับออกไปเอาชนะปาม่ามาได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนด้านปอร์โต้ครับชนะสองเสมอสามนัดล่าสุดครับออกไปเฉือนเอาชนะฟานาเบเช่มาได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับเป็นทางด้านโรม่าครับเก็บความได้เปรียบในการยิงประตูในบ้านปอร์โต้มาก่อนครับวันนี้ครับเจ้าบ้านครับจะไม่มีทางด้านไบอันครับอาเล็กครับที่ติดโทษแบนครับลงช่วยเหลือทีมไม่ได้ส่วนทางด้านทีมเยือนครับวันนี้จะไม่มีทางด้านมาโก้ครับแล้วก็มาตินครับที่มีอาการบาดเจ็บลงช่วยเหลือทีมไม่ได้เช่นกันกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับโรม่าครับต้องการแค่เสมอครับก็เข้ารอบต่อไปแล้วครับแต่ต้องเสมอด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ครับส่วนทางด้านปอร์โต้ครับต้องการยิงลูกแรกให้ได้ก่อนครับและมาวัดกันในเวลาที่เหลือครับผมเลยมองว่าปอร์โต้ครับฟอร์มตอนนี้ครับยังไม่แน่ไม่นอนเท่าไหร่ครับส่วนทางด้านโรม่าครับเล่นในบ้านได้ดีครับผมเลยมองไปทางด้านกำแพงดีกว่าครับน่าจะทำกำไรได้แน่นอนสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ สองหนึ่ง หรือไม่ก็ สองสอง ครับคู่ที่สองครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านกาตาซารายครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้าน เอ แซด อักมาคู่นี้ครับเตะกันตอนเที่ยงคืน สี่สิบห้า ครับที่สนามแลนด์ปาร์คแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อหนึ่งลูกคู่นี้ครับนัดที่แล้วครับอักมาครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ก่อนแบบสบายๆครับที่สี่ประตูต่อหนึ่งวันนี้ครับกาตาซารายครับมาในแผน สาม สี่ สาม ครับมีทางด้านโอซิมเฮงครับเทอร์เนอร์ครับแล้วก็คูโดคูครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูส่วนด้านอักมาครับมาในแผน สาม สี่ สาม เช่นเดียวกันครับมีทางด้านลาโต้ครับพาลอตครับแล้วก็เจแดนครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตู ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านกาตาซารายครับชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดครับออกไปเฉือนเอาชนะลิมเซ่สปอร์ตมาได้ที่ สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนนั้นอักมาครับชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดครับเปิดบ้านถล่มกาตาซารายมาแบบสบายๆครับที่ สี่ ประตูต่อหนึ่งครับในศึกยูโรป้าเพย์ออฟนัดแรก คู่นี้ครับเป็นทางด้านอักมาครับเก็บความได้เปรียบมาก่อนครับในนัดแรกครับด้วยการถล่มไป สี่ ประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ครับถือว่าฟอร์มสูสีกันมากครับแต่วันนี้ครับเจ้าบ้านครับจะไม่มีทางด้านโมราต้าครับเจคอบครับอีคานี่ครับที่มีอาการบาดเจ็บลงช่วยเหลือทีมไม่ได้ส่วนด้านทีมเยือนครับวันนี้ครับจะไม่มีทางด้านซาติดครับลูบินครับที่มีอาการบาดเจ็บครับลงช่วยเหลือทีมไม่ได้เช่นกันกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับเจ้าบ้านครับคงต้องใส่หมดอย่างแน่นอนครับเพราะนัดแรกครับโดนมาก่อนถึงสี่ประตูต่อหนึ่งครับแล้ววันนี้ครับได้เล่นในบ้านอีกด้วยครับแต่ทีมเยือนครับคงไม่ยอมแบบง่ายๆอย่างแน่นอนครับเพราะฟอร์มทีมเยือนครับก็ดีมาตลอดครับและน่าจะเข้ารอบแบบสบายๆอย่างแน่นอนสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ครับคู่ที่สามครับเป็นคู่ระหว่างด้านโบโนกิมครับเปิดบ้านต้อนรับการมาอย่างด้าน เอฟ ซี ทเวนเต้คู่นี้ครับเตะกันตอนเที่ยงคืน สี่สิบห้า ครับที่สนามแอตไมล่าแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อ ศูนย์จุดห้า คู่นี้ครับนัดที่แล้วครับเป็นทางด้านทเวนเต้ครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ก่อนครับที่ สอง ประตูต่อหนึ่ง วันนี้ครับโบโดกิมครับแผนในการเล่นครับยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ครับเลยยังไม่มีรายชื่อผู้เล่นออกมาครับส่วนด้าน เอฟ ซี ทเวนเต้ครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีทางด้านแลมเมอร์ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านอิตาฟี่ครับกับดาล็อกครับยืนซ้ายขวาเชิงเล่นเกมลุกฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านโบโดกิมครับชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นัดล่าสุดครับออกไปจน เอฟ ซี ทเวนเต้เอาชนะมาได้ที่ สอง ประตูต่อหนึ่ง ในศึกยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกส่วนทางด้านทเวนเต้ครับชนะ สาม เสมอ สอง นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะวาไวมาได้ที่ สอง ประตูต่อศูนย์ คู่นี้ครับ เอฟ ซี ทเวนเต้ครับเก็บความได้เปรียบมาก่อนในนัดแรกครับด้วยการเอาชนะมาที่ สอง ประตูต่อหนึ่งครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับทีมเยือนครับฟอร์มดีมากครับและวันนี้ครับคงจะเก็บชัยชนะได้อีกหนึ่งนัดแบบสบายๆเพราะตอนนี้ครับเจ้าบ้านครับมีปัญหาภายในครับน่าจะทำให้ทีมไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามหนึ่ง ครับคู่ที่สี่ครับเป็นคู่ระหว่างด้านเลอันโซเซดัดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาอย่างด้านมินิแลนด์คู่นี้ครับเตะกันตอนตีสามตรงครับที่สนามรอยัลอารีนาแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อหนึ่งลูกคู่นี้ครับนัดที่แล้วครับเพนด้านโซเซดัดครับออกไปเอาชนะมาได้ก่อนครับที่หนึ่งประตูต่อสองวันนี้ครับโซเซดัดครับมาในแผน สี่ สี่ สอง ครับมีด้านโอยาซาบันครับกับเมเดสครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันสบสกอร์ส่วนด้านมินิแลนด์ครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับมีทางด้านโอกอซ่าครับบัตซาครับฟาโกลีโน่ครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเลโซเซดัดครับชนะสามแพ้สองนัดล่าสุดครับออกไปแพ้เลปาติสมาแบบสู้ไม่ได้เลยครับที่สามประตูต่อศูนย์ ส่วนด้านมินิแลนด์ครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะลิงบี้มาได้ที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับเป็นทางด้านโซเซดัดครับเก็บความได้เปรียบในนัดแรกมาก่อนครับด้วยการเฉือนเอาชนะมาได้ก่อนครับที่ สอง ประตูต่อหนึ่งกับเปลที่เปิดมาวันนี้ครับเจ้าบ้านครับทีมไม่พร้อมเลยครับเพราะมีตัวติดโทษแบนถึงสองตัวครับและเป็นตัวหลักๆครับส่วนด้านทีมเยือนครับวันนี้ทีมพร้อมมากครับและวันนี้คงเก็บชัยชนะไปได้ในบ้านโซเซดัดได้อย่างแน่นอนครับเพราะตอนนี้ครับเจ้าบ้านครับทีมไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับนัดนี้น่าจะโดนคาบ้านอย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ครับคู่สุดท้ายครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านเรอัลเบติสครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านลาซิ่งแก๊งคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสามตรงครับที่สนามเบนิสโตสแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อหนึ่งลูกคู่นี้ครับนัดที่แล้วครับเป็นทางด้านเรอัลเบติสครับออกไปเอาชนะมาได้ก่อนแบบสบายๆครับที่สามประตูต่อศูนย์วันนี้ครับเรอัลเบติสครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีทางด้านเอนันเดสครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วมีทางด้านโรลีเกสครับกับแอนโทนีครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกส่วนด้านลาซิ่งแกงครับตอนนี้ครับแผนการเล่นและตัวนักเตะครับยังไม่มีรายชื่อออกมาครับเพราะมีตัวเจ็บเยอะครับฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเรอัลเบติสครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับเปิดบ้านถล่มทางด้านโซเซดัดไปแบบสบายๆครับที่สามประตูต่อศูนย์ส่วนด้านลาซิ่งแก๊งครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะเบียร์ช็อกมาได้ที่สามประตูต่อสองคู่นี้ครับเป็นทางด้านเรอัลเบติสครับเก็บชัยชนะมาได้ก่อนครับในนัดแรกครับแบบสบายๆครับที่สามประตูต่อศูนย์วันนี้ครับทั้งคู่ครับมีตัวเจ็บเยอะกันทั้งคู่ครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับทีมเยือนครับฟอร์มยังไม่แน่ไม่นอนเท่าไหร่ครับส่วนด้านเจ้าบ้านครับฟอร์มก็ยังใช้ได้ครับและนัดนี้ครับเจ้าบ้านครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับเพราะนัดแรกครับเก็บความได้เปรียบมาแล้วครับน่าจะโยนความกดดันไปทางด้านทีมเยือนครับเพราะนัดแรกครับโดนไปเยอะครับถึงสามลูกเลยครับแล้ววันนี้ครับทีมเยือนครับคงต้องเดินหน้าใส่อย่างเต็มที่ครับเพื่อเรียกลูกแรกมาก่อนครับและให้เวลาที่เหลือครับเป็นการวัดครับว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่คู่นี้สนุกอย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง ครับสรุปแนวทางที่เด็ดเฮียปั้นวันนี้ครับคู่แรกครับไปทางด้านกำแพงสูง สองจุดเจ็ดห้า ครับ คู่ที่สองครับไปทางด้าน เอ แซด อักมา คู่ที่สามครับไปทางด้าน เอฟ ซี ทเวนเต้ คู่ที่สี่ครับไปทางด้านมินิแลนด์และคู่สุดท้ายครับไปทางด้านกำแพงต่ำ สามจุดสองห้า ได้เลยครับ ส่วนใครครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหรือว่าอยากได้ตัว วี ไอ พี สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอลบายเฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ